วัสดีครับผม มาครับ ปราสาทลำดวน อำเภอลำดวน หลังจากเราไปถ่ายปราสาทช่างปี ปราสาทเมืองทีครับผม แล้วปราสาทลำดวนครับ ปราสาทที่สามก่อนจะกลับบ้าน ครับผม ตอนนี้ก็สังเกตง่ายนะครับผม ผมว่าปราสาทก็จะอยู่ใกล้โบราณสถานนี่จะอยู่ติดกับโบสถ์เลยนะครับผม ผมสังเกตนะ ทุกวัดเลยแหละ ที่ผมไปถ่ายมา ขาดไม่ได้เลยครับผม สระน้ำบักใหญ่เลย นู่น ตัวนี้อยู่อำเภอลำดวนนะครับผม ปราสาทนี้อยู่อำเภอลำดวน กับ 125 ครับ คันเก่าเหมือนเดิมแหละครับ ผมพามา ผมขออนุญาตลงไปนะครับผม ลงมาข้างล่าง ก็มีดาวเรืองนะครับผม ดาวเรืองปลูกรอบปราสาทสวยงามมากครับผม